กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 16 ครับ สวยงามยามเช้าเช้าเลยครับ รายการละ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการพิเศษครับ รายการละ 500 บาททุกองค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆครับ สวยงามเก่าๆมันๆอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ รายการที่ 2 ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆแก่งๆช่ำๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการที่ 3 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ ปิดตามหาอุดครับ มหาโชค มหาลาภ มหานิยม มหาเสน่ห์ครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเยอะ ยอดธงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ มะอะอุครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 6 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ เนื้อโลหะครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ เมืองสุโขทัยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันแน่นๆเลยครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ 7 ดอกครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่ 11 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยๆคมคมมันมันเลยครับ มันต่อเผือกเลยครับยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆแตกลายงาเลยครับ เนื้อจัดจ้านครับ รายการที่13ครับ เป็นเหรียญลงยาครับ หลังยันครับ ปีพ.ศ. 2497ครับ น่าจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ รายการที่14ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่15ครับเป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ พิมพ์ครึ่งซี่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าไม่เก่าครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่16ครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ รายการที่17ครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สภาพใช้ครับ รายการที่18ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ ถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ลำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนู ขอจูจุ๊บสักที มาพร้อมตลับเลยครับ พร้อมของบูชาเลยครับตลับสแตนเลสเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นุ่มๆแน่นๆเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ เนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ หน้างับหน้ามองเลยครับ300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันมันแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีคราบกุเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ลงรักเก่าครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่24ครับเป็นพระมเหสวนครับ สวนหน้าสวนหลังครับเนื้อชินตะกั่วออกชินเงินเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เป็นพระกุครับ รายการที่25ครับเป็นรูปหล่อปั๊ม หลวงพ่อกวยครับ เลี่ยมเก่าครับ แท้เล่นได้ดูกันเอาเองครับ300 บาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่26ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เมืองนครสวรรค์ครับ เนื้อมันๆเลยครับ เจ้าของตำนานครับมีดหมออันลือลั่นครับ สถานปัตตภีครับ รายการที่27ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อฟ้ามเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูแล้วสะกิดใจครับ300 บาทครับก็โดนใจได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่28ครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ นุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่30ครับ เป็นพระวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่31ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาเลยครับ รายการที่32ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อดำๆมันๆเลยครับออกสีกะลามะพร้าวเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่34ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ500 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่1ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ เขียวก้านมะลิเลยครับ นางพญาครับ เมืองพิษณุโลกครับ น่าจะเป็นพิมพ์สังคติครับ รายการที่2ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋ครับ ด้านหลังเป็นพระปางลีลาครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพ.ศ. 2469ครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับเมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ หลังยัน5ครับปีพ.ศ. 2482ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ รายการที่5ครับเป็นปั๊มเตารีดครับ2ฉอครับฉอชิงครับ ต่อโค้ดฉอชิง2ตัวครับ ด้านหลังปั๊มเฉลิมพลครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อโลหะครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นี่ครับ เหรียญสวยๆคมๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ วัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ ทอเล็กครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระท่ากระดานครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ มีคราบกุด้วยครับ ปกคลุม ทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยครับ พระท่ากระดานครับ กุศรีสวัสดิ์ครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่ากระดานเกตคดครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หลิวครับ วัดไร่แตงทองครับ เมืองส้มโอหวานนครปฐมครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มีโค้ดด้วยครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ 10ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ ผ่านศึกสงครามผ่านประสบการณ์ครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 11 ครับเป็นเหรียญหลวง พระอุปชาคงครับ วัดบางกะพ้องครับ ปีพ.ศ. 2484 ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ หลังยัน5ครับ ลาภผลภูลทวีครับ เหรียญสวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 12 ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ เหรียญหลวงปู่สุขด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับห่วงเชื่อมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ2466ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ ขอบคุณครับ